รายงานพิเศษวันนี้ค่ะเป็นเรื่องของแตงโม แตงโมที่เราคุ้นเคยเนี่ยแหละค่ะผลไม้ท้องถิ่นของไทย ตอนนี้พบปัญหาราคาตกต่ำในบางฤดูกาลนะคะ ส่วนทางด้านผู้ประกอบการส่งออกผลไม้บริษัทนิชาชามจำกัดในพื้นที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรี มุ่งพัฒนาสายพันธุ์เพื่อแก้ปัญหาให้แตงโมของไทย ตอบโจทย์เพิ่มโอกาสเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจในตลาดโลกค่ะ
โปรโมชั่นเรามีอะไรบ้างแอดมินช่วยบอกหน่อยค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมีโปรซื้อสองลูกแถมหนึ่งลูกนะคะลูกค้า
แตงโมลูกนี้แก่จัดมากนะคะถ้าสียังไม่เป็นแบบนี้นะคะเขาแก่ไม่จัดนะคะความหอมจะไม่ออกนะคะช่วยกดติดตามไว้นะคะ
นิชาแก้วสุริยาวัย ห้าสิบ ปีเกษตรกรชาวจังหวัดชลบุรีโดยกำเนิด ยกให้เดือนพฤศจิกายนปีนี้เป็นช่วงเวลาแห่งความภาคภูมิใจ กับแตงโมสายพันธุ์ที่มุ่งมั่นพัฒนามากว่า สิบห้า ปี ได้ออกสู่สายตาผู้บริโภคให้ลิ้มลองรสชาติ ที่สำคัญคือขจัดทุกจุดด้อยต่างๆที่เคยมีมาของแตงโมได้สำเร็จ
เรามีความหวังที่เรารอคอยมายาวนานนะคะทั้งเกษตรกรที่อยู่เบื้องหลังเราชาวบ้านก็รอคอยว่าเมื่อไหร่จะมีสายพันธุ์ดีๆออกมาให้สักทีและตอนนี้ความหวังของเราอ่ะสำเร็จลงแล้วนะคะเราได้สายพันธุ์ที่ตอบโจทย์เรามากๆเราก็อยากให้คำว่า Scarlet Sun หรือตะวันแดงเนี่ยค่ะจะเป็นโอกาสที่ทั้งเกษตรกรชาวไทยได้ปลูกออกมาให้ได้ราคาดีๆผลผลิตดีๆและสามารถส่งออกต่างประเทศได้นี่คือความหวังของเรานะคะแตงล็อตนี้ค่ะตัดออกมากี่ความหวานกี่เปอร์เซ็นต์ความแดงเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะคะเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่เราใช้เสียง ลูกนี้นะคะเป็นเสียงที่เวลาเราตบแล้วมันดังก้องแบบนี้เขาเรียกว่าเสียงก้องเสียงกังวานเป็นเสียงที่ระดับเลเวลที่ดีที่สุดนะคะที่แตงโมจะคุณภาพดีที่สุดบ่งบอกได้ว่าแตงโมที่ผ่ามาจะต้องมีเส้นใยไฟเบอร์โชว์น้อยที่สุดเส้นใยไฟเบอร์สีเหลืองเนี่ยที่คนบอกว่าถ้าผ่ามาเลยมันจะเหมือนแตงแกนน่ะถ้าผ่านไป สองสาม วันเส้นใยไฟเบอร์จะหายไปจะหายไปแล้วทำให้ความแดงมากขึ้นความละเอียดมากขึ้นทำให้แตงโมลูกนั้นน่ะจะมีเนื้อที่สวย
หลังจากที่มุ่งมั่นพัฒนาสายพันธุ์มายาวนาน จนได้สกาเลตซันและมูลิส แตงโมสายพันธุ์ใหม่ที่จะเป็นก้าวสำคัญในการยกระดับแตงโมของไทย ให้เป็นผลไม้ระดับพรีเมียม ทั้งราคาและรสชาติ
อันนี้รับเข้ากี่วันรับวันไหนคะ
อันนี้รับเข้ามาวันที่หกค่ะ
วันที่หกล็อตแรกของเราเนาะแล้วอันนี้เราคัดเสียงดีส่งห้างหมดแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เนื้อสวยมากเลยอ่า เม็ดน้อยเนื้อเนียนไงสวยใช้ได้ สิบจุดสาม ผ่านค่ะ ไซส์ผ่านค่ะ เสียงผ่านค่ะ
จุดเด่นของ Scarlet Sun คือเนื้อสีแดงแน่นกรอบ ให้ความหวานฉ่ำมากกว่า เก้า บิต เปลือกหนาขึ้น ลูกกลมโต น้ำหนักเฉลี่ยลูกละ ห้า กิโลกรัม มีเมล็ดเล็กสีขาวอ่อนๆ สามารถเคี้ยวได้ กลิ่นหอม พร้อมส่งออกตลาดต่างประเทศด้วยระยะเวลาเก็บเกี่ยวจนถึงสุกงอมประมาณ หนึ่ง สัปดาห์
Scarlet Sun ตั้งชื่อจาก character ของเขาเลย มีทรงกลมขนาดใหญ่เหมือนดวงอาทิตย์ แล้วก็เนื้อข้างในอะค่ะ เป็นสีแดงเข้ม เสียงผ่านรูปทรงผ่านนะคะ เดี๋ยวเราดูเนื้อ เนื้อสวยค่ะ คุณภาพเนื้อผ่านนะคะ
ส่วนแตงโมรูปทรงรียาวชื่อสายพันธุ์มูลลิสที่มีเนื้อสีเหลืองเข้มเมล็ดน้อย รสชาติหวานฉ่ำที่เป็นการผสมผสานกันระหว่างแตงโมกับเมลอนอย่างกลมกล่อม
ข้อจำกัดของแตงโมเนื้อเหลืองเนี่ยเปลือกเขาจะนิ่มมากเลย แล้วก็มีน้ำเยอะทำให้มันเปราะบางมากตั้งแต่ในสวนขนส่งก็เสียหายง่าย ยิ่งออกส่งออกต่างประเทศเนี่ยหมดหวังเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยสายพันธุ์นี้เราอยากให้เขาส่งออกต่างประเทศได้ แล้วสีเนี่ยต้องเป็นสีเหลืองที่ชัดเจนเลยณตอนนี้ทาง breeder และนักวิจัยของเราอะทำออกมาได้สมบูรณ์แบบนิชาตั้งชื่อสายพันธุ์ใหม่ตัวนี้นะคะว่า มูลลิสนะคะ เราอยากให้ของขวัญสองอย่างสองชิ้นนี้นะคะ มอบแก่คนไทยด้วยความมั่นใจว่าผลผลิตที่ออกจากเครือข่ายของเราจะมีความปลอดสารปลอดเชื้อปลอดภัยกับคนไทยทุกคนนะคะ ขอฝาก Scarlet Sun และมูลลิสนะคะ แตงโมสายพันธุ์ใหม่สองสายพันธุ์นี้ ส่งมอบเป็นของขวัญให้กับคนไทยทั้งประเทศ
ความร่วมมือของผู้ประกอบการไทยและเกษตรกรชาวสวนแตงโม ที่มุ่งผลิตผลไม้คุณภาพจากแปลงปลูกคุณภาพ ให้ได้ผลผลิตตรงตามมาตรฐาน จี เอ พี ที่ต้องเริ่มจากการเตรียมดินที่ดี พร้อมรองรับสายพันธุ์ที่แข็งแกร่ง
แบบนี้ แล้ววางเป็นที่นอนแบบนี้ใช่ไหมคะใช้กรรไกรที่คมสะอาดปลอดเชื้อ
รวมถึงการถ่ายทอดองค์ความรู้ที่สามารถนำไปปฏิบัติได้จริง
แตงโมของเรานะคะที่เราทำระบบเครือข่ายเกษตรกรทั่วประเทศ เราทำในระบบ จี เอ พี นะคะความการจัดการพืชปลอดภัย แต่ของเราเป็น จี เอ พี มาตรฐานสูง การเลือกแปลงผลิตสำคัญมาก การเลือก location แล้วการเตรียมดิน เตรียมแปลงที่ใจเย็นๆ เราเตรียมแปลงได้ดีสมบูรณ์แล้ว สิ่งสำคัญที่สุดอีกหนึ่งอย่างคือการคัดเลือกสายพันธุ์ที่ดี นี่คือสิ่งที่เราทำมายาวนาน ยี่สิบ กว่าปี
ทำให้เครือข่ายแปลงปลูกทั้งในพื้นที่ภาคตะวันออกและภาคอีสาน ส่งผลผลิตกลับเข้าสู่กระบวนการคัดแยก พร้อมกระจายไปทั้งตลาดภายในประเทศและต่างประเทศ สร้างรายได้ให้กับเครือข่ายเกษตรกรผู้ปลูกแตงโมต่อไป ทีมข่าว NBT ภาคกลางรายงาน